สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวสวยๆอีกคันนะครับใครที่ใช้ Honda นะครับ รุ่นนี้ Civic FC นะครับโฉมนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นี่ Civic FC นะครับ อันนี้จากเบาะเดิมนะครับ มาเปลี่ยนเป็นสีแดงสดนะครับ สีแดงสดแบบสดใสคืออย่างนี้เลยนะครับนี่คืองานสวมเบาะที่ไม่เสียเบาะเดิมนะครับ เราสวมทับเพื่อรักษาเบาะเดิมเบื่อเบาะเก่าเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยการสวมนะฮะ อย่างนี้ไม่เสียเบาะเดิมไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมนะครับ สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้งานตัดใหม่ของเอ่อ เอฟ ซี เนี่ยนะครับ นี่ดูงานตรงรุ่นจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่หัวหมอนนะครับ แล้วก็มาส่วนของ ตัว พิงเบาะนั่งหน้านะครับ แล้วก็ตัวนั่งนะครับ นี่คือเบาะส่วนหน้านะฮะ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เราใช้หนังลามิเนตนะครับ ลามิเนตคืออะไร คือการรีดด้วยความร้อน มีหนังหนาหนึ่งมิลนะครับ แล้วก็มีฟองน้ำห้ามิล แล้วก็มีผ้าทีคอร์ดเรียกว่าหนังลามิเนต รีดด้วยความร้อนลงไป หน้าสัมผัสนี่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาบวกกับด้ายเย็บ ด้ายเย็บที่เห็นอยู่นี้นะครับ ด้ายหนาหนาเป็นด้ายไนล่อนนะครับ เส้นใหญ่ๆนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเราใช้ มาตรฐานเกรด A นะครับ เพื่อจะเย็บเบาะรถยนต์ให้คงทนนะครับ ให้ท่านคุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับ งานคันนี้ เรา เย็บจริงส่งให้ลูกค้าจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นงานเพื่อถ่ายทำไม่ใช่ งานที่เราส่งมอบทุกคัน ผมทำคลิปให้ดูเนี่ยเราจะได้เห็นงานจริงๆว่าเออเป็นอย่างนี้นะ งานตรงปกนะนี่อย่างนี้ ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาในกระเป๋านี่ให้สังเกตนะครับนี่ แบบสามชั้นนี่อย่างนี้เลยมีทีคอร์ดเห็นไหมครับนี่เหนียวเหนียวเนี่ยทนทนเนี่ยนะให้สังเกตจากกระเป๋า แต่ถ้าเป็นตัวประหยัดทั่วๆไปเขาจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยบางๆนะครับ ข้างหน้าก็เป็นอ่าพวกเขาเรียกว่าผ้าสปันนะครับ ด้ายสปันก็พวกเย็บผ้าครับ แต่มาใช้รถยนต์เนี่ยโอกาสปีแตกเนี่ยตามรอยตะเข็บนี่ก็จะสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นทางร้านเรานี่เราจะใช้ด้ายไนล่อน บวกกับหนังลามิเนตสามชั้นเลยนะครับใช้กันยาวๆทนๆให้คุ้มค่าเงิน นี่ส่วนด้านหลังนะครับรุ่นนี้มีกระเป๋าสอง มีหัวหมอนสองใบนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้เท้าแขนนะเท้าแขนทั่วๆไปเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นเขาเรียกอะไรใส่ซิปบ้างเป็น เอ่อเอ่อตีนตุ๊กแกเกาะบ้าง แต่ของทางคาร์ไบเราไม่ใช่ครับของเรานี่เราออกแบบมาเนี่ยเห็นไหมฮะสามารถใช้งานได้ตรงนี้เราก็จะเจาะใส่ให้ซ่อนไปข้างในเลยครับทำเหมือนกับแบบยึดติดนะใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับ ด้านหน้าสัมผัสนี่เป็นอย่างนี้นะครับเออเดี๋ยวผม อธิบายให้ฟังนะครับ เรื่องของผ้าทีคอร์ดข้างหลังกับการลามิเนตนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่งานตัวอย่างของทางร้านเราเป็นหนังลามิเนตนี่คือตัวอย่างหนังเลยที่เราใช้จริงเราตัดมาจากม้วนนะครับหนังมาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งอีกโรงงานหนึ่งส่วนหนึ่งเข้าส่งเข้าอีกโรงงานหนึ่งเพื่อประกบนะครับเราทำกรรมวิธีแบบนี้เหมือนอย่างโรงงานที่เย็บเบาะมาตรฐาน โรงงานประกอบรถยนต์เลยนะครับนี่ทั้งหมดสามชั้นเห็นไหมครับหนาๆทนๆนี่ผมซูมให้ดูใกล้ๆหนาหนึ่งมิลฟองน้ำห้ามิลและมีผ้าทีคอร์ดนี่ผ้าทีคอร์ดดูนะครับผมซูมมาดูใกล้ๆมันจะไม่ยุ่ยนะครับคำว่าทีคอร์ดคือตัวทีคอร์ดก็คือนะครับการทอลงไปแล้วมันเหนียวผ้าตัวนี้เหนียวนะครับขูดนี่แทบไม่ยุ่ยเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยอย่างนี้นะครับทำไมเราทำอย่างนี้เพราะเราต้องการรับแรงซับเวลา รับแรงซับตรงนี้นะครับเวลาใช้งานไปเนี่ยนะฮะถ้าทำกรรมวิธีนี่ในการปีกแตกตามรอยตะเข็บเนี่ยนะน้อยมากนะครับทางร้านเลยกล้ารับประกันให้งานถึงสามปีเต็มเลยนะครับนี่นะฮะไม่ไม่มีที่ไหนนะครับที่จะรับประกันให้นะฮะยกเว้นแต่ว่าทางเราเรามั่นใจว่าเราเอาอยู่ใช้กรรมวิธีมาตรฐานแบบนี้นะเราทางร้านเราเลยกล้ารับประกันปีแตกให้ถึงสามปีนะครับนี่ ทางร้านนะครับเราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงปูพื้น ด้วยนะครับปูพื้นเราก็เย็บโดยตรงเนี่ยนะครับให้ดูงานก่อนว่าฝีมือของเราเป็นแบบไหนเห็นไหมครับในการเก็บงาน ปูพื้นนะครับของทางร้านเราเนี่ยเป็นงานเกรด เอ หนังตัวที่ใช้เกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยนะครับตัวปูพื้นนี่ไม่ใช่ลูกค้าดูแล้ว มองเหมือนเหมือนกันหมดไม่ใช่นะครับมันดูที่เนื้องานข้างในและก็วิธีการเย็บนะฮะถ้าเราใช้ได้เย็บเกรดดีคุณภาพก็ดีตามนะครับถ้าใช้เกรดต่ำมันก็ต่ำตามแต่ถ้ามองสีทำให้สวยๆเอ้ยมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับต้องดูที่ชัดชัดเจนคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยมาดูที่ร้านนะครับเรากล้าการันตีว่าเออเราทำให้ท่านคุ้มค่าเงินมากที่สุดตัวนี้เหมือนกันนะครับตัวเส้นใหญ่สามารถที่จะถอดออกได้นี่ให้ถอดดูจากข้างหลังก็ได้ให้น้องผู้หญิงก็ถอดดูนะครับ เส้นใยเหนียวเหนียวทนทนเขาเรียกว่าเส้นใยไวนิลนี่นะครับอ่าเขาถอดมาให้ดูนี่เห็นไหมฮะ นี่คืองานเกรด เอ นะครับเหนียวทนนี่นี่นะครับมันจะไม่ยุ่ยง่ายเหมือนทั่วๆไปนะครับว่าเหนียวทนนี่แล้วก็ดูงานนะครับนี่เห็นไหมฮะงานของเรานี่เก็บขอบเข้ารูปหมดทุกสัดส่วนนะครับเห็นไหมครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะ นะครับเสร็จแล้วก็สามารถใส่กลับคืน นะลงไปได้นะฮะ อย่างนี้นะครับถอดมา เวลาเราใช้งานก็ไม่จำเป็นจะต้องถอดออกมาทั้งหมดใช้เฉพาะส่วนสำคัญแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ดูดฝุ่นผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับนี่ ร้านนะครับอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับลานจอดรถสะดวกสบายเรามีอาคารนะครับเป็นทั้งบ้านโรงงานของเราเองนะครับมีห้องรับรองลูกค้ามาเลือกสีก็รอรับกันได้เลยนะครับหรือสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็ไม่ต้องรอนานนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศู เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับ มีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า มีแอดนำหน้านะครับ ซี เอ อาร์ เก้าเก้า นะครับ มาเลือกสีนะ แล้วก็ชอบก็รอรับกันได้เลยนะครับ สั่งไว้มาถึงก็ใส่เลยก็ไม่ต้องรอนาน ข้อสำคัญคือไม่เสียเบาะเดิมไม่เสียรถนะครับ ไม่ใช้ถอดออกของเดิมอยู่อย่างเดิมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ